กิจกรรมของกระทรวงสาธารณสุขกันบ้างนะคะ ซึ่งเขาก็ได้เชิญชวนประชาชนทั่วประเทศ ร่วมลงนามปฏิญาณตนงดดื่มสุราในช่วงเข้าพรรษา เพื่อทำดีถวายในหลวงตั้งแต่ 11 กรกฎาคม ถึง 27 ตุลาคมนี้นะคะ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษาค่ะ นายแพทย์รัชตะ รัชตะนาวิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้กล่าวว่า ในวันเข้าพรรษาของทุกปีนะคะ คณะรัฐมนตรีได้กำหนดให้เป็นวันงดดื่มสุราแห่งชาติ เพื่อเชิญชวนประชาชนงดดื่มสุราตลอดเทศกาลเข้าพรรษา เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ซึ่งในปีนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ได้มอบคำขวัญวันงดดื่มสุราแห่งชาติว่า พัฒนาเยาวชนและทรัพยากรมนุษย์ต้องหยุดเป็นทาสสุราค่ะ เพื่อให้ทุกฝ่ายตระหนักและร่วมมือกัน ปกป้องอนาคตของชาติไม่ให้ถูกมอมเมาด้วยสิ่งเสพติด โดยเฉพาะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งถือเป็นสิ่งเสพติดที่หาง่าย นอกจากนี้จะทำลายสุขภาพคนดื่ม และยังก่อให้เกิดความรุนแรงในครอบครัวและสังคม รวมทั้งอุบัติเหตุ บาดเจ็บและเสียชีวิตก่อนวัยอันควรค่ะ
โดยในวันงดดื่มสุราแห่งชาตินะครับกระทรวงสาธารณสุขได้ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทั่วประเทศครับร่วมลงนามปฏิญาณตนงดดื่มสุราตลอดช่วงเข้าพรรษาทำความดีถวายในหลวงครับตั้งแต่วันที่ 31 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 27 ตุลาคมถวายเป็นพระราชกุศลนะครับแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษานะครับโดยลงนามได้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล วัดโรงเรียนมหาวิทยาลัยของรัฐศูนย์สุขภาพชุมชนเขตเมืองสถานบริการสาธารณสุขสังกัดกรุงเทพมหานครหรือลงชื่อออนไลน์ได้นะครับที่ www.thaiantialcohol.com นะครับ THAI ไทยนะครับแล้วก็ anti คือ ANTI แล้วก็ alcohol.com โดยจะรวบรวมจำนวนชื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสำนักงานราชเลขาธิการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหลังจากวันออกพรรษาครับรวมทั้งจะมอบประกาศนียบัตรให้กับผู้ที่หยุดดื่มได้ครบพรรษาติดต่อกัน 5 ปีเพื่อเป็นแบบอย่างของสังคมและก็เป็นขวัญ